วันตา คนนี้ อะไรอะอะไรอ่ะเข้าได้อะไรอ่ะ จะเข้าเกมมาอยู่มันให้รับเฉยๆมันคืออะไรอ่ะ ไปเอายีบเป็นทอง ฮีเป่ยหู I wanna ข้าวควาควายคุยคุย ฮีเป่ยหู ลูดิเกอร์ แอนโทนี แอนโทนี ลูดิ ลูดิ ลูดิเกอร์ โนฮาแลนด์ นั่นคือฮาแลนด์ ฮ่าฮ่าฮ่าไวรู้ ฮ่า แล้วเราสุ่มไอ้ไข่นะครับ ปุ๊บ นี่เป็นของจริงแล้ว มา อันนี้เราของจริง สูตรหัวใจ ฟุ๊บ ผมก็หัวใจไปทีหนึ่ง เบลเยียม ประตูใครอะ มึงใครอะ เบลเยียมมันมีหรอวะ อ่ะ ดูเลย เบลเยียมมันจะมีไหม มันมีตัวเดียวปะไอ้ Hall of Legends เบลเยียมมันต้องมีตัวเดียวดิ อ๋อ มีสองคน มีฮาซาด้วย ถ้าเบลเยียมมานี่คือกระจอกแน่ๆ แต่ว่าถ้า เดี๋ยวกินน้ำ แต่ว่าถ้าบราซิล นี่บราซิลดิ บูสเกต บูสเกต เอที ไอคอน นี่คือ กูกูเรย โมยโมเรต นิกสัน โหย ผ่านไทย โหย ผ่านไทย ว่าไม่มีฉันมูดว่าว่ามูดว่ามันไปไม่ได้มูดว่าว่า ว่า แล้วคุณโชว์มูดทำไม เฟอร์นันโด เฟอร์ดินานด์ ใช่ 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 เฟอร์ดินานด์ ถ้าอยู่เซบิโอเนี่ย ที่โดดเด่นก็จะมีตูเล่ วิเอร่า ไอเดลเปียโร เฟอร์ดินานด์ แล้วก็ อันนี้แค่ อันนี้ไม่ได้อัพเลยนะ คือจัดแบบ 80 85 86 ขึ้นอะ โคตรโหด ทำไมกี่ตัวแล้ววะ มี มีนี่ 91 ขายได้ ขอดีๆ มา ไม่วอล์กนะอ้าว เมื่อกี้เห็นว่าขายได้ รวย ก็ว่าอยู่นะมันคือมันขายไม่ได้ ถูกขายถูก อยากได้อันไหน ผมอยากได้อันไหน โดนภาษีไปอีก ดูเซนเตอร์เนี่ยต้องดูเซนเตอร์ตัวใหม่ว่ะเนี่ย อันนี้มันกรีดมันเกิน เดี๋ยวดูรามอสก่อน ไม่น่าได้ ต้องขายคอมพานี ต้องขายคอม เอาเราต้องราคาต้องอยู่แบบที่ขายคอมพานีแล้วได้อะ เปเป้เหรอ แพงอีก เนสตา เนสตาก็ไม่มีใครขาย มาดูกันใช้กับแคดดี้แบบซับไปแล้ว ซื้อเม็ด ซื้อหมดนี่อะ เกล OVR ไปอะ ถ้าได้ดีอาร์ก็ดี เอ้ย ไม่ซื้อฟันได เราซื้อฟันไดวะ แล้วใครซื้อวันถ้าซื้อฟันไดก็น่าจะได้อยู่มั้ง ได้ดิ ได้ดิฟันไดอะฟันไดเท่าไหร่อะ เดี๋ยว มาดูราคาฟันไดก่อนถ้า ฟันไดทีถ้าอัลติเมทฟันไดไม่แพงมากก็น่าจะได้อยู่ นี่ไง ก็เอาออกจากทีม เอาคอมพานีออก เอานี่ไปยืนแทน มายืนแทนคอมพานีแล้วก็เอาคอมพานีกับไลท์การ์ดออก เอาคอมพานีกับไลท์การ์ดออกก็มันที่ เอาก็ไปขาย ขาย ไม่มีใครซื้อ ยิ่งใหญ่เลย ถ้าไม่มีใครซื้อ ต้องมาหาในงบ 5M มาหุ่นยนต์ เฮ้ย นี่ไงราคาสูงแบบนี้ ถ้าเราเป็น อ๋อ รู้แล้วไม่ยากไม่ ง่ายไม่ง่ายไม่ยาก อยู่ในพรีเมียร์ลีก เราจะรู้แล้วครับว่ากองหลังคือใคร เป็นใคร พรีเมียร์ แล้วว่าทางนี้เขามีกี่ นั่นนี่คือทันนะ อีทันอาเกะ อ๋อถ้าเราเลือกเราก็ไม่ต้องเลือกลีกดินี่ไง เนี่ย เอา ครับ ขอบคุณครับ ฮะ แอนโทนี ลูดิเกอร์ เฮ้ย ใครมันเอาทีมออกวะ วะ เฮ้ย คอนโกนาเต้ สวัสดีท่านผู้ชมคนใด ซื้อขายนะครับ เราควรจะต้องซื้อร่างนี้ ฮะ อะไรแล้วนะเมื่อกี้ แต่ฟันไดมา ไว้ตัวมันโตมา โตมา แล้วก็เอาฟันไดไปอัพแรงค์ ไม่ติดแน่นอน นี่ไง เลือดแตกแล้ว ไม่ติดว่า สกิบิ สกิบิ กาซิบิกิดิ ฟันได มาดูกันว่าระหว่างคอมพานีกับใครดีกว่าวะ วันได วันไดคือดีกว่าคอมพานี คอมพานี วันไดมันแปลกแยกว่ะ คนอื่นเขามี คนอื่นเขามีอันนี้กันหมด เฮียนี่แม่งเบดไอคอน ไม่ได้ไอ้นี่แม่งเบดไอ้นี่แม่งเบดการ์ด ชีสักคูรูนูเดนคีลินอิมปาเป เอ้าเฮ้ยเด้อเด้อเรียงนะ เด้อเรียงเด้อมือป่องยิงยงนอนบัวงามต้องลองยิงเตอเด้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 อ ซอยซอยนกคุมหลีไม่ใช่หลีชอบปลายตาล ชอบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง ส่วนตะกวยปองคนยังไงไม่ใหญ่ครับพ่อง คนภาษาฝรั่งเฮ้ยฝรั่งไม่ใหญ่ครับไม่หม่ำชอบแต่ ตรงบางมองเห็นควายยังอิจฉาแม่ม มองเห็นนนยังอิจฉาแม่มมองเห็นนนยังอิจฉานน สู้ ありがとうございます。いや、1、2、3、ありがとう。いや、1、2、3、ありがとう。เดี๋ยวนะก่อนหน้านี้ก็มันเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอทำไมดิว่าพลังเข้าพลังฟันได้มันอันนี้เยอะกว่าไม่ใช่เหรอมันต้องเพิ่มดิอ๋อใช่อ๋อ OVR sorry sorry ลีเอเอลีเบ ไม่สวยเลยตรงหลังเนี่ย ตัวดีไม่ตัวดี จูเตยซูมาซูมา ตัวผมจะได้บอลผมจะไม่เล่นนะครับ เอ็มไฟคินชานะ เอ้า เอากูหลับไปแล้ว เอ็มเบลทำไม ไม่ใช่ โอ้ ต้องให้ถึงมือพี่กู เออแต่เมื่อไหร่จะ แล้วเมื่อไหร่ยาชินตัวใหม่จะเข้ามาครับ ยาชินตัวไหนมา ผมไม่ คาร์ลอสสวยคาร์ลอส เอา ทีลอสทีลอสกูทำฟาแสนเร็วอะ คาร์ลอสไปเลย อาเบโต้ เรียนโกมเรียนโกมดีลีลี เรียนโกมดีลี อันนี้คือมันเล่นอยู่ในกรอบเขตโทษเรา ดังนั้นยังไงก็ได้ ก็แค่ให้มัน โอ้ย มันจะเตะไปอย่างสุจะเตะไปอย่างไกลแล้วมันก็จะ อย่างนี้ไง มันไม่รับบอลกันอะรับบอลกันนะเออสวยสวย โอ้ยไปเมสซี่ เมสซี่ไปครับครับไปใครไม่รู้ใครไม่รู้โอ้ย กระตุกเฮีย เฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ย ปัดได้เอาหน่อย โอ้ยฮาลันฮาลัน ฮาลันฮาลัน ของมันเฮียแล้วมันเฮีย ของมันเฮียอะไรวะเท่าไหนใช่ แล้วกูเขียนได้ไหมแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวกูโดนแย่งละ มาที่คาร์ลอสคาร์ลอส คาร์ลอสมาปุ๊บ เฮียอะไรมึงเป็นริมเส้นมึงเป็นริมเส้นมึงไม่ใช่กองหน้าโบ อุ้ยสามตัวประกบ สามตัวประกบเมสซี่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  นี่ไงเจอกูประกบมั่ง ฮอลันเอฮอลันฮอลัน มันส่งไปให้ใครวะ โอ้ย คืออยู่ AI มันทำอะไรเหมือนไม่รู้อะ อยู่ AI เกมแม่ง อยู่ๆแม่งส่งบอลให้กูโดยที่กูไม่ได้กดอะไรอะแล้วมันไม่ให้เล่น auto นะ แล้วกูกดมือนะเว้ยเมื่อกี้ ไม่ได้กดด้วยเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ผมไม่ได้กด แล้วช็อตเมื่อกี้กูไม่ได้กดแล้วกูแม่ง แล้วคือมือกูยังเลือนอยู่เลยอะแล้วแบบอยู่ๆแม่งเป็นอย่างนู้นได้ไงอะบอลอะเออ เดี๋ยวนะ เกมมันเป็นอะไร เอาดิ เอาดิ เอา โอ้ย กูจะเล่นยังไงไม่นี่ก็ไหนเกมไม่ไอ้เหี้ยนี่แม่งส่งไปไหนกูไม่รู้กูจะเล่นของกูไม่ให้กูเล่นไอ้เหี้ย เล่นของกูไม่ให้กูเล่นไอ้เหี้ย นี่แบบมึงเห็นรู้นะแบบอยู่ๆแม่งไปเลย อยู่แม่งไปเองอะไอ้เหี้ยอยู่ไปตรงนั้นเองอะ ไอ้เหี้ยยังไม่ได้กดส้นตีนเลย อยู่ทำเองละเอออย่างเงี้ย แกหนีแกหนีควายยิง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  เก่งมากไม่ใช่เหรอพวกมึงอะ กูบอกให้มึงยิงเอายิงดิ เฮียเนี่ยไอ้เฮียกูคือแม่งไอ้เฮียนั่นมันคือมันปั้นแบบโหปั้นขนาดนั้นแล้วอะไอ้เฮียเกมแม่ง สั่งเปิดบอลมันคุยเลยเฮีย สั่งโคตรพ่อมึงเหรอไอ้เฮีย อยู่มึงก็สั่งคอแต่มึงเป็นเฮียนะ อยู่มึงก็สั่งคออะอะไรอะ มันกูไม่ใช่เรื่องเฮียเลยอยู่มึงก็คอให้กูอะไรอะ เกมมันโหล นี่มันมีอาไนอีก แล้วมันมีอูราฮิมอนอีกเออจะสู้ยังไง เอ๊ะถามจริงเลย ไอเนี่ยเดมเบเล่เนี่ยมึงเดมเบเล่ดิไอ้เหี้ยนั่นมันสุด มันโค้งไว้อย่างเดียวไอ้เหี้ย โอ้โหเกิน เกมไม่งเอเป็นยังไงคิดหายเลย ไอ้เหี้ยนู่นไอ้เหี้ยนู่นดิ ควายเอ้ย โอ้ยเหี้ย เออเดมเบเล่เออเก่งเออวานเก่งเออเบลลิงแฮมเออ เออเอานายเออ เยลโล่ไอ้เหี้ย นะแล้วมันก็ได้อย่างเงี้ย เหี้ยแม่งโคตรเกมเหี้ยแม่ง พวกมึงแม่ง มึงจ่ายเท่าไหร่กับเกมนี้ เหี้ยมึง กูไม่เคยได้ซาวบาทเลย ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ กูไม่เคยได้ กูไม่
จะไม่เล่นโค้ชไง เหี้ย เกมไม่เข้าใจ ไม่อยากเล่นโค้ช ไอ้เหี้ย เกมไม่เล่นโค้ช เหี้ย ไปดิ ว่าไอ้คุณ มึงเนี่ย
แค่นี้